สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile I T Service นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องตัวงานนะครับ macbook Pro นะครับ โมเดล เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์หก นะครับ ลูกค้ามาในอาการตัวหน้าจอล็อกนะครับ ขึ้นรูปกุญแจนะครับทำให้ไม่สามารถใช้อ่าใช้งานตัวเครื่องได้เลยนะครับ อันนี้ทางเราก็ได้ทำการแก้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่ สำหรับวิธีในการทำนะครับ ทางเราจะเป็นการรีเซ็ตค่า BIOS นะครับ ในชิปตัว BIOS นะครับ ถ้าเกิดว่าชิปตัวนั้นนะครับ ได้ทำการล้างค่าตัว BIOS ใหม่แล้วนะครับ มันจะทำการรีเซ็ต UEFI ใหม่ให้เรานะครับทำให้ตัว ขึ้นรูปกุญแจครับ มัน ปลดล็อกเครื่องได้ครับทำให้เครื่องใช้งานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นในขั้นตอนการที่ว่าเราแกะตัวเมนบอร์ดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวชิป BIOS ที่ว่าอยู่ในตัว เมนบอร์ดเนี่ย เอามัน ยกมันขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไป รีเซ็ตนะครับ จะใช้เป็นไฟล์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ อันนั้นก็จะเป็นใช้เครื่องนะครับ สำหรับรีเซ็ต นี่ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ว่ามี macbook นะครับ อาการตัวหน้าจอโดนล็อกมานะครับ ก็สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile I T Service ได้เลยนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ